โอ้ย นี่เจ๊ ที่เขาโคกมันไม่พอละ เตียนไอ้ก็ไม่มีเตียน
บอกแล้ว แม่นักขนาดไหน
เก็บ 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 โอ้โห ใส่มือ อยู่นี่เต้ๆ ให้มันกินมันรอดมานี่ไปหู้เลยเนาะ
เขาเก็บหน่อมุ่นนะ แมงมันหลง แมงมันหลง แม่มันครบเว้ย
อ๋อ มันอยู่สองอีเนาะ
เออ เป็นโพงใหญ่นี่
พุ้นนักหวานเอ๊ะเหรอ
เป็นโพงใหญ่ มันเป็นโพงใหญ่
เขาได้เต็มขวดโค้กแล้วว่ะ
โอ้ เบากว่านี่อย่างโคตรเหล้าอ่ะ เออ เอาเออ ทีมงานเมียนายจริงอะ
นั่น นั่น นั่น
อันนี้จะเป็นบ้านพนัส อันนี้ก็จะเป็น
ดู ดู เห็นเนาะ
โอ้ย ไต่มือ
อดเอา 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 ได้หัว แต่มันไฟฉายอะมันนะ
เออ เจาะไม่ได้ มันมาอย่างนี้นะ
เอา อดเอา อดเอา
เอาเหล้าหอย
ของแต่
คือพอลายมันดังเนี่ย นี่มันเก็บนี่ โอ้โห โอ้ ตัวนี้สำนัก อันนี้แมงปู้แมงแม่
แม่อะ
เออ นี่นักเลย
เก็บไผเก็บมันเนอะ
ลายนี้นักขนาด
ลายไผลายมันเนอะ
นั่น
มันต้องมายุ่งกัน
เออ เดี๋ยวลงอะไรพี่กัน
เออ เดี๋ยวไม้ปัดแข่งเนี่ย ไป ไปเหมือน ลายไผลายมันเนอะ
เป็นหมู่ด้วยกันแล้วอ่ะ เออ เมื่อกี้อู้กันจะดีอ่ะ
ก็ลายปุ้นก็เก็บเจ้าแล้วนี่
อันนี้มงใหญ่นะครับ นี่ครับ
โอ้ย แม่ลูกกระดักขนาดเนี้ย
โอ้ ตกโคตรนักอะ ลายนี้โคตรนักนะครับ นักขนาดอะ นักแต่
โหลดโทรศัพท์ไอ้ไปไหน ยังบ่เปิดแฟลชน่ะ
อยู่พวกอ่ะ
อ๋อ เปิดเลย โทรศัพท์ผมแสงก็ตุ้มได้นะ ผมก็แบตผมหามีนะ
อยู่นะ อยู่เนี่ย นี่พอเขามายุ่มแล้วนะ ฮะ อันนี้มีเป็น 50-60 เหรอ เนี่ย
โอ้ย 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 แมงมุมหาอะไรมาสูดนี่ปะเนี่ย
นี่เป็นทีมงานอะไร อยู่คนละลายอะ ช่วยกันเอาคนละลายครับ ต้องเอาเสื้ออู้เอา
โคแม่มันครบขนาดนี้
ตัวละแต่
ลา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 
ว่าแล้วมันออกมาเลาะนี่แล้วมันยุ่มขึ้นนี่วะ
หืมใจมันไปหาไฟเหรอวัน
ผมใจมันยุ่มขึ้นโนหานี่
ขึ้นกะมีประชน
มีวะ
กำลังมากำลังไปขนาด
อ๋อมันกำลังแตงอ่ะ
เดี๋ยวเขาตัวไปเก็บปุ่นก่อน
ก็ล่างก็เขาดักปากหูมันจะไปไหน
เขาข้ามมาหลายเวทเว้ยนักขนาดบ่
อ่านอีหว่านี่เหรอ มันสุ่มลู
นี่มันเป็นอันเดียวกันล่ะสิวะ เป็นอันเดียวมั้ง
ก็ไฟสู้มั้
หาละเดี๋ยวหน้าหาหูละเดี๋ยว
มันนักตึกกึกเลยงอ ก็ไผ่นักเหรอไผ่นะลายปูนักนักนี่
ก็แล้วจะเอาเงา
เนาะ
นักเอาว่ะ
เจ๊แล้วยังกูครบอ่ะ
บ่ครบนี่ฮือ
นี่น่ะครบอ่ะนั่นน่ะ เอาต้องใส่
กูเลยเป็นนักขนาดไหน
กลมหันกันเนี่ยเอาแฟตโทรศัพท์ซองนั่นเนี่ยนะ
ใครทำคลิป โอ้นี่ออกปืนเว้ย
พี่เห็นออกเนี่ยเก็บดูพี่เห็นก็ไม่พี่เลย
อยู่ในก็ไม่เว้ย
ใจฮออย่ามาซองเนี่ยหวัน หมอแบตหายมีไหนน่ะ
ไม่ใช่อะไร
เก็บแหละสีฟีหูเห็นออกแล้ว
มันหมดแล้วกะฮะน่ะ
ข้ามบ่ ข้ามมาบ่
ก็
ใจข้ามมาก็ได้นะเนี่ยเป็นเรื่องอย่างนี้เก็บตันอ่ะ
ไว้นี่หูขนาดบ่ เขาข้ามมาข้ามมา
ใจแล้วยัง ผมโกแม่วะน่ะ
ก็บอกโอ้ยฮือครบขนาด
พอคัดมันเนี่ยลังไปเนี่ย ลังมือดู
ว่าเก็บไปเต็มโคแล้วปอเลย
แบ่งกันเลยเนอะ
โอ้โหดู
ดูต่างครบไปแฟตกว่าที่ซองนั่นน่ะ
นี่ได้กับ
หูดู
ถ่ายคลิปกัน
โอ้ยโดนกูไม่
เดี๋ยวไอ้ต้องไปขี้หูนะ ขี้หูมันออกนะ
โดนขี้หู
ใจขวา
น่ะดำๆมันน่ะแม่นมั้น่ะ
ใจได้ไปยืนนี่ได้กันดิ
จะได้กับมายืนเนี่ยลำนะลุงเนี่ย
ฮะ
มาก่อน
เดี๋ยวยืนกันไปกันเนี่ย
เออนี่หูนี่
เหมือนกัน
ดู เก็บ นี่หูมัน
นอนน่ะ